รีวิวร้านฟู่เฉิงหม่าล่าสายพานที่อร่อยที่สุดในระยอง according to ฉันเองนะ ร้านนี้เนี่ยก็อยู่ในตัวเมืองระยองอยู่ถนนคอสองนะคะ ใกล้วงเวียนสุนทรภู่จากวงเวียนสุนทรภู่นะคะ นี่ร้านเขาอยู่ตรงนี้ จะบอกว่าร้านเนี้ยถือว่าเป็นร้านที่แบบคุ้มมากๆถึงแม้ว่า มันจะไม่ใช่แบบบุฟเฟ่ต์นะคะ แต่ว่า แต่ว่าเป็นแบบ à la carte อย่างเงี้ยเหรอ คนร้านเนี้ยก็ถือว่าแบบเป็นร้านหม่าล่าที่คุ้มร้านหนึ่งเพราะว่าแบบมันอร่อยมากถึงแม้ว่าแบบมันจะราคาไม่ได้ถูกเท่าแบบบุฟเฟ่ต์นะคือร้านเนี้ยเป็นแบบ à la carte อยากกินอะไรก็หยิบอย่างนั้นนะคะ กินน้อยก็จ่ายถูก กินมากก็จ่ายแพงและที่สำคัญเลยคือในช่วงโปรโมชั่นน่ะเขาก็จะมีโปรเด็ดๆนะคะ อย่างช่วงเนี้ยเป็นช่วงแบบวาเลนไทน์อย่างสองน้ำซุปอย่างเงี้ยปกติมันอยู่ที่ ห้าสิบเก้า อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเหลือ สิบสี่ ทุกคนคือมันแล้วแต่โปรโมชั่นของร้านเขานะคะ ใครที่แบบอยู่ระยองอย่าลืมไปแบบ add ไลน์เขานะคะ เพราะว่ามันจะมีโปรโมชั่นทุกเทศกาลเลยมันเลิศมากตรงนี้เราอะเคยไปกินหม่าล่าที่จีนมาครั้งหนึ่งหม่าล่าแบบกินแบบจานๆอ่ะอยู่ในเมืองเล็ก ๆ เมืองหนึ่งของประเทศจีนอ่ะคือมันก็ได้ความ original มากๆอ่ะซึ่งความ original นั้นอ่ะมันมีความมันอย่างแรงสูงอ่ะแล้วในนั้นอ่ะมันก็จะมีเลือดเป็ดก็อร่อยดี แต่มันแค่แบบมันมากอ่ะมันเกินอ่ะแต่ร้านเนี้ยหม่าล่าไทยสไตล์สามารถเลือกความมันได้มันน้อยมันมากอะไรเงี้ยกินแล้วแบบไม่รู้สึกผิดกับชีวิตมาก ไม่รู้สึกผิดกับร่างกายมากเกินไปแบบมีหลายอย่างที่ I love เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ของคาวก่อนเลยดีกว่าค่ะ มาว่าในส่วนของน้ำซุปนะคะ ร้านนี้เขาก็จะมีหม่าล่าเผ็ดชา เผ็ดซดได้ หม่าล่าขาว น้ำดำ ซุปกระดูกหมู ต้มยำกุ้งน้ำข้น ต้มแซ่บ คือเยอะมากว่าสำหรับเราก็คือชอบแบบหม่าล่าซดได้ แล้วก็หม่าล่าขาวและชาบูน้ำดำนะคะ
ข้อที่สองที่ชอบมากๆนะคะ ก็คือน้ำจิ้ม เอ็กซ์ โอ ที่หาไม่ได้ที่ไหนเลย ก็เป็นสูตรลับของที่ร้านเขานะคะ และเราก็สามารถที่จะ refill แล้วก็ปรุงเพิ่มในแบบที่เราชอบได้ อย่างเราก็จะใส่พริกหม่าล่าเพิ่ม พริกกระเทียมมะนาว และก็พริกจีนตัวนี้นะคะ ตัวดีตัวเดิมตัวดัง งาคั่วแล้วก็ผักชีต้นหอมก็คือใส่ด้วย ข้อที่สามที่เราชอบอะก็เพราะว่าที่เนี่ยเขามีของสดแล้วก็มีตั้งแต่ทะเล หมู เนื้อ มีไก่ มีเบคอน คือผักก็เยอะมากๆ มันมีความหลากหลาย พอเพื่อนเราชอบกินเนื้ออย่างเงี้ย เราก็กินไม่เนื้อได้ เพราะว่ามันอยู่คนละหม้อกัน ที่เด็ดก็คือข้าวไดโนเสาร์อีกแล้วที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้ แล้วพวกมาม่าแบบจีนอะไรพวกเนี้ยก็คือไม่พลาดเลยนะคะ อย่างหนึ่งที่เราชอบมากก็คือผักกรอบจีน แบบเป็นอะไรที่ไม่เคยกินมาก่อนในชีวิต แล้วพอกินแล้วมันก็รู้สึกฟินมาก อย่างที่สี่ที่ชอบเลยก็คือการวางหม้ออะมันสามารถกินได้สะดวกมากๆอ่ะ แบบบางร้านอ่ะมันเจาะลงไปข้างล่างแล้วเวลาตักอ่ะมันรู้สึกลำบากอ่ะ เลยรู้สึกว่าร้านเนี้ยเขาใส่ใจในรายละเอียดนะคะ ใครที่เป็นสายมังหรือว่ากินผักเยอะแบบ plant based อย่างเราวันวันพระอย่างเงี้ยเราก็จะไม่กินเนื้อสัตว์ เราก็จะมากินที่ร้านนี้ทุก fulfill ในระดับหนึ่งอ่ะ เพราะว่าเขามีผักให้เลือกเยอะมาก แบบสาหร่ายมีอะไรที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเนื้อสัตว์แต่มันก็อร่อยแล้วกินกับหม่าล่าก็คือแซ่บอ่ะ ที่มาของร้านฟู่เฉิงเนี่ย ฟู่อ่ะมันแปลว่าร่ำรวยนะคะ แล้วเฉิงอ่ะก็คือแบบเหมือนเวลาปีใหม่เขาจะชอบพูดว่าแบบจู้หนี่เฉิงกงอย่างเงี้ย ก็คือขอให้คุณแบบประสบความสำเร็จนะคะ รวมๆกันแล้วก็คือขอให้คุณมีความร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วย
ไม่หิวนะแต่กินเงียบ เออ กินเงียบ คุยกับกล้องไหนก็คุย แต่ก็เขิน แต่ก็เกรงใจทุกคน ทุกคนอันนี้คืออร่อยมาก หลังจากเรากินของคาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยก็ต้องแบบไปหาของหวานใช่ไหม แต่ตอนนี้คือไม่ต้องเลย มันเลิศมากตรงนี้ทุกคน คือเดินมาแค่สองก้าวอ่ะเราสามารถเติมความอ้วนต่อได้เลยที่ร้านฟูปัง มันอร่อยมากทุกคนร้านเนี่ย คือมันเป็นขนมปังปิ้ง แล้วก็แบบคล้ายๆ honey toast ที่อร่อยที่สุดในระยองที่เราเคยพบเจอมาเลยจริง ดูตาเราเราไม่ได้โกหกเลยในระยองมันแบบหาร้านขนมปังปิ้งที่อร่อยยากมากแบบคล้ายๆมนนมสด แต่อันเนี้ยมันจะเป็นแบบมันจะไม่เหมือนมนนมสดหรอกแต่มันแบบมันจะเป็นคล้ายๆ honey toast อะทุกคน
เอา ชาไทย
ไปไปข้างนอกเลย
โอ้ยมีคนร้องไห้ด้วยอ่ะ <laughs> ซึ้มเลย
เพลงน้องเอิร์ธ เมื่อกี้ไฟดับก็ยังไม่รู้นะหรือว่าพี่เขาจะแบบเออลองไฟอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ ยังไม่รู้สึก
เฮ้ย น่ารักอะถูกจริตมากเลยอ่ะ อีกแล้ว
ใช่ไหม เขาว่าเกต้องชอบอันนี้แน่ๆรีวิวฟู่ปังในตำนาน
แน่ๆเลยนะ กูไม่รู้ว่าเป็นที่นะตอน
อืม ใช่ อร่อยมาก ฟู่ปัง ใบเตย ไอติมฮอกไกโดคุกกี้ ต้องลองอันนี้ทุก โทสต์สังขยาชาไทยไอศครีมชาเขียว
เย็นเย็นเลยว่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็ Google Map หรือว่า Contact ต่างๆนะคะ นุ่นก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นี้เลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถมาตำได้นะคะ วันนี้เนี่ยค่าเสียหายเนี่ยก็ สองร้อย มีทอนนะคะ แล้วก็ใครที่อยากได้โปรดีๆ อย่าลืมไปติดตาม ไลน์ แอดร้านนะคะ เพราะว่าเขาก็จะแบบว่ามีการบอกโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆทุกเทศกาลเลยนะคะ โอเคไหม